กล้องปิดแฟลชด้วยนะครับกล้องขออนุญาตปิดแฟลชหน่อยนะครับกล้อง ใครที่ถ่ายรูปถ่ายกล้องนะครับขออนุญาตปิดแฟลชนะครับ ถือว่าถูกคู่นะครับคู่นี้ ใครถอยหลังหกล้มนะครับคู่นี้ โอ้โห บ่อพลอยเดินแล้วครับบ่อพลอยเดิน พอพูดถึงถอยหลังหกล้มนี่ชิงกันเดินนะครับ ทำได้ทำนะครับน้องนะ ทำได้ทำ เดินได้เดินนะครับ มวยไทยอยู่ที่ฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่การฟิตซ้อม โอ้ยดูนะครับดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าหยกเพชร เล่นเป็นพายุเลยครับ ทำได้ทำนะครับ5 ยกนะครับ5 ยกไม่มีแตะนวมนะครับไม่มีแตะนวม ยังไม่แตะนวมนะครับโอ้โห บ่อพลอยวางขวาลงเลย บ่อพลอยบอก ขัดขัด ออกอาวุธนะครับออกอาวุธ ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะนะครับ มวยต้องสู้นะครับ หัวต้องชนคนต้องสู้ บ่อพลอยขยับไปแล้ว บ่อพลอยออกหมัดนะครับลูกนี้โอ้ยเจ้าหยกเพชรนี่ขวาในอย่างเดียวเลยอ้าวมีเข่าอ่อนเหมือนกันนะครับหยกเพชรนี่ เจ้าบ่อพลอยขยับไปเฮ้ย ยกที่3ครับผม